ดี อันนี้เป็นซีรีส์นะฮะพิสตาชิโอนะฮะ ที่จริงเคยรีวิวอันนี้ไปแล้ว แต่ว่าอันนี้เขาปรับสูตรใหม่นะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง กับอันนี้น้องใหม่มาแรงนะฮะ ที่แบบว่าหายากเช่นกันนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตลองอันนี้ก่อนนะฮะ มันเป็นพิสตาชิโอช็อกโกไดฟูกุนะคะ ของโทคาชินะฮะ นี่ กล่องนี้ราคาเท่ากับกล่องนี้เลย สามสิบเก้า บาท ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ ไปดูช่อง TikTok อ่ะ ของช่องคุณวิวชิบะคุกอ่ะ เขารีวิวอ่ะ เห็นแล้วมันน่ากินมาก แล้วก็เลยบอกว่าเออต้องลองอ่ะ แล้วประเด็นคือพอๆกับไอ้พิสตาชิโอที่มาแรกๆเลยคือหายากมาก ได้โชคดีว่าที่เซเว่นในสาขาที่ฉันนะ มีสอง มีสองชิ้นนะฮะ แต่หยิบมาชิ้นเดียวก่อนนะฮะ อ่า มันก็จะเป็นแป้งไดฟูกุนุ่มๆนะฮะ นี่ ด้านบนก็จะเป็นช็อกโกแลตนะฮะ แผ่นค่อนข้างหนานะฮะ แป้งคือแบบว่าบางมากอะ คือถ้าแบบว่าจิกทีเดียวนี่คือแบบว่าไส้ปลิ้นแล้วนะ เดี๋ยวเรามากินกัน อันนี้ สามสิบเก้า บาทครับ ตัวไส้ด้านในเป็นพิสตาชิโอนะฮะ และนี้น่าจะเป็นสูตรเดียวกันนั่นแหละ ว่ารสชาติมันคล้ายกันมากเลยนะฮะ มีไส้คูนาฟ่าแบบถูกต้องด้วยนี่ แล้วก็ตัวช็อกโกแลตน่ะตัดกันได้ดี แป้งอ่ะเขาแบบว่าเป็นแบบหวานน้อยเนาะ พอเวลากินกับไอตัวช็อกโกแลตมันก็เข้มข้นขึ้น มันอร่อยขึ้น อืมแป้งนุ่มหนึบดีนะฮะ ไม่ติดมือเลยนะฮะ นี่กัดตรงไหนก็โดนไส้อ่ะ อืม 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 เนี่ย ที่ได้พูดไปตอนต้นถ้าแบบว่าจิกฉีกนิดเดียวนี่คือแบบว่า อืม ขาดออกจากกันแล้วอะ ดูดิ อืม มันละมุน แต่รสชาติก็คือแบบว่าเป็นตามมาตรฐานของร้านสะดวกซื้อเนาะ อร่อย ในแบบร้านสะดวกซื้อนะ ไม่ใช่แบบว่าของแท้นะ อืม ส่วนตัวนะ มีความแบบว่าลงตัวแต่ติดอย่างหนึ่ง เมื่อกี้ไปทั้งหมดเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะมันค่อนข้างหวานนะ นะครั้งนี้ตัวแป้งไดฟูกุมันไม่ได้แบบว่าหวานจนเกินไปแต่ว่าพอกิน แบบว่ามากๆมันก็มีเริ่มมีติดความหวานนะฮะ พอกินเข้าไปแบบว่าทั้งลูกมันก็หวานเลยนะฮะ รีวิวรอบสองอันนี้เป็น สิ่งที่คุ้นเคยแล้วก็เคยรีวิวมาแล้วนะฮะ เขาบอกว่าปรับสูตรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้สามสิบเก้าบาทเช่นกัน แล้วก็ นี่มันมีที่ยึดติดนะฮะแต่นี่กินได้นะ อืม บอกก่อนนะอันนี้คนละแบรนด์นะแบรนด์เนี้ยของ แบรนด์เนี้ยของ เอ พี Bakery นะส่วนอีแบรนด์เนี้ยมันเป็นแบรนด์ของโทคาชินะฮะนี่ แต่บอกว่าไส้อะ คล้ายกันมากเลยนะเอาจริง อืม ไส้อะ รู้สึกว่าไส้แบรนด์เนี้ย จะมีความแบบว่ามันๆเค็มๆเล็กน้อยนะครับว่ามันมีคุณภาพแบบว่า กับพิสตาชิโอที่แบบว่า มันสามารถเสริมรสชาติกันแต่ว่าไอ้ที่กินไปเมื่อกี้เนี้ย ไดฟูกุอะ ไอตัว คูนาฟ่ากับพิสตาชิโออะมันแอบมีความมัน แทบจะไม่ค่อยออกรสชาติอะอันนี้ส่วนตัวนะ แต่โดยรวมคือดี ติดอยู่ที่ว่าใครชอบ แบบว่าหวานละมุนอะ อันนี้แต่ถ้าใครแบบว่าลงตัวกลมกล่อม ไอ้ไดฟูกุแต่บอกก่อนว่าหายากพอๆกันนะ โดย ไม่ใช่หายากพอๆกันเพราะตอนแรกอะไอเนี้ย หายากแต่ตอนนี้แบบว่าจับต้องง่ายแล้ว ส่วนไดฟูกุ คะยั้นคะยอหานิดนึงหาค่อนข้างยากแต่ราคาก็สมเหตุสมผลเนาะสามสิบเก้าบาทถือว่าโอเคตามมาตรฐานเนาะ ปรับสูตรอันนี้คือดีขึ้นแต่ถามว่าอร่อยแบบว่า เทียบเท่ากับ ไอ้ไดฟูกุที่มันว่า ตามมาตรฐานไหมก็คงไม่ มันเป็นความอร่อยระดับร้านสะดวกซื้อเนาะโอเคตามนี้เนาะ โอเคขอตัวก่อนเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันมีแต่ความหวานในปากเดี๋ยวเจอกันครับ